สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอารี Channel เป็นช่องแห่งการแบ่งปันการเย็บผ้า และวันนี้นะคะพี่อารีจะพาพี่ๆน้องๆมาตัดเย็บกางเกงขาสั้นแบบง่ายๆนะคะ ซึ่งใช้ pattern แค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะคะ ก็สามารถออกมาเป็นตัวได้ แต่ว่า pattern ตัวนี้พี่อารีได้ทำไว้ใน อี พี ที่ แปด แล้วนะคะ สามารถย้อนไปดูคลิปของพี่อารีได้ และถ้าใครหาไม่เจอพี่อารีจะเอาลิงก์นะคะมาแปะไว้ที่คอมเมนต์นะคะ ใต้คลิปนี้นะคะ เข้าไปดูได้นะจ๊ะ กางเกงตัวนี้นะคะ เย็บง่ายมากๆ เหมาะสำหรับมือใหม่ คลิปนี้พี่อารีจะพามาตัดนะคะ ตัดเย็บกางเกงขาสั้น ซึ่งมันต่อเนื่องจาก อี พี ที่ แปด นะคะ ที่พี่อารีได้พาทำ pattern กางเกงขาสั้นเอวยืดไปแล้วนะคะ วันนี้พี่อารีก็จะนำ pattern ตัวนี้มาวางกับผ้า เพื่อที่จะนำไปตัดเย็บนะคะ ให้เราพับด้านถูกกับด้านถูกชนกันนะคะ ให้ ด้าน นะคะ ด้านในมาอยู่ด้านนอกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เราวาง pattern เข้าไป ในกรณีที่ลายผ้านะคะ ลายผ้าด้านในมันมีแบบ ความเฉพาะเจาะจง ก็สามารถวาง pattern ด้านนอกเลยก็ได้นะคะ พี่อารีจะวางด้านในแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ copy pattern ตัวนี้นะจ๊ะ ลงไปในผ้าเลยจ้า ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรา จับแยกออกมานะคะ แล้วจับช่วงปลายขานะคะ เอาด้านถูกกับด้านถูกชนกัน เอาเข็มหมุดกลัดไว้ก่อน ให้กลัดทั้งสองข้างเลย แล้วเราก็นำไปเย็บทั้งสองข้างเลย ให้เย็บห่างจากริมที่ประมาณครึ่งนิ้วหรือหนึ่งซมก็ได้นะจ๊ะ เพราะมันไม่ได้ต่างกันมากเลย เย็บทั้งสองข้าง ช่วงใต้ท้องขา หรือระหว่างขานั่นเองเนาะ แต่ไม่ใช่ช่วงเป้านะจ๊ะ ช่วงปลาย ทีนี้เราก็นำไปโพ้งนะคะ แบบแบะตะเข็บ ใครจะโพ้งแบบรอบเดียวจบเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าตัวนี้พี่อารีโพ้งแบะตะเข็บนะจ๊ะ แล้วแต่ใครจะสะดวก เมื่อทำการโพ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ใครจะโพ้งคู่ก็ได้ แต่พี่อารีโพ้งแบบแบะตะเข็บนะคะ ทีนี้ให้เรากลับด้านนะคะ ให้ด้านด้านในมาอยู่ด้านนอกแบบนี้ข้างหนึ่งเนาะ อีกข้างหนึ่งก็ให้ด้านนอกมันอยู่ด้านนอกแบบนี้อ่าพอเราวางแบบนี้สังเกตได้ว่าตัวนี้ก็จะเป็นเป้าหลังนะคะ เป้าหลังจะอยู่ด้านบนนะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วให้เราจับนะคะตัวที่ด้านนอกอยู่ด้านนอกนี้นะคะ จับสอดเข้าไปด้านในเลยนะคะ สอดไปด้านในนะคะ เสร็จแล้วอ่ะสอดไปด้านในก่อน เสร็จแล้วให้เราจับชิ้นช่วงเอวนะคะ เอวนะคะ ให้ประกบกัน ทีนี้ก็ใช้เข็มหมุดนะคะ กลัดไว้เลยจ้ะ อันนี้จะเป็นช่วงเป้านะจ๊ะ กลัดไว้เลยอ้อมนะคะ อ้อมมา อ่ะ อันนี้จะยัดอยู่ด้านในนะจ๊ะ อ้อมมาเรื่อยๆนะจ๊ะ กลัดเข็มหมุดไว้ จนมาถึงเป้านะคะ เป้าตรงนี้จะต้องให้มันเท่าๆกัน อันนี้เป้าหลังนะ ให้มันเท่าๆกัน อ่า อ่า ให้มันเท่าๆกัน ส่วนด้านนี้จะเป็นเป้าหน้านะจ๊ะ อ่า เดี๋ยวก่อนจัดระเบียบ คือขามันจะต้องอยู่ข้างในด้วยกันเลย อันนี้สำหรับมือใหม่เนาะ นะคะ มันจะซ้อนกันแบบนี้เลยนะ อันนี้เราก็กลัดเข็มหมุดเรียบร้อย เราก็จะกลัดยาวนะคะ มาถึงเป้าหน้าเลย เป้าหน้าเราก็กลัดนะคะ ทีนี้เราก็จะทำการเย็บนะคะ ตั้งแต่เป้านะคะ เป้าหลังไปถึงเป้าหน้า หรือใครจะถนัดอ้อมตั้งแต่เป้าหน้ามาถึงเป้าหลังเลยก็ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปเย็บกันเลยจ้ะนะคะ เราจะเริ่มเย็บนะคะ ซึ่งการนะคะ เย็บให้ห่างจากริมนะคะ ประมาณครึ่งเมตร โอ้ ครึ่งเมตร <laughs> ประมาณครึ่งนิ้วหรือไม่ก็หนึ่งเซนติเมตรก็ได้นะคะ ให้เย็บย้ำก่อนนะจ๊ะ อันนี้คือเส้นรอบเป้าหลังนะคะ เป้าหลัง เย็บไปเลยจ้า ค่อยๆเย็บแล้วก็จับผ้าให้มันตรงๆกันนะคะ นะคะพอเราเย็บรอบเป้านะคะมาหมดแล้ว เราก็จะไปโพ้งนะคะโพ้ง นะคะโพ้งตามแนวนะคะรอบเป้าเลยจ้ะ ขั้นตอนต่อมานะคะเราก็จะมาโพ้งรอบเป้านะคะตั้งแต่เป้าหน้าเนาะเป้าหน้าไปเป้าหลังเป้าหลังไปเป้าหน้าก็ได้เอาที่สะดวกเลยนะคะ เปิดเครื่องก่อน โค้งเรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะกางเกงเราได้ทำการเย็บแล้วก็โค้งรอบเป้าเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราลองเอามาเอามันออกมาก่อนนะคะ เราปลิ้นออกมาก่อนมันจะเป็นอย่างไร นะคะเอาขามันออกมานะคะลองปลิ้นมันออกมาสิ มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ <laughs> ลายผ้าของพี่อารีนะคะ ตามอัตภาพจ้า <laughs> นะคะ เป้านะคะที่มันสั้นกว่าคือเป้าหน้าส่วนเป้าที่มันยาวกว่าคือเป้าหลังนะจ๊ะพอได้ลักษณะแบบนี้ชายเราก็ไปพับเย็บนะคะ ชายขากางเกงเราพับเย็บทีนี้ตัวเอวนะคะอันนี้เอวเอวเราก็จะไปใส่ยางยืดนะจ๊ะ ยางยืดพี่อารีตัดนะคะตัด ให้สั้นกว่าเอวนะคะเอวตัวนี้พี่อารีจะทำอยู่ที่เอวสามสิบเนาะเพราะฉะนั้นตัวยางยืดเราจะตัดมายี่สิบหกนิ้วนะจ๊ะ ยางยืดตัวนี้นะคะให้เราจับประกบกันให้มันเป็นวงกลมนะคะ ประกบกันแบบนี้ทับจุดทับอยู่ที่ประมาณ ครึ่งนิ้วนะคะก็พอแล้วไม่ต้องเยอะนะคะเย็บย้ำนะคะสักสองตำแหน่ง อ่า เย็บย้ำแค่นี้ก็ไม่หลุดแล้วนะจ๊ะ อ่าอันนี้คือ เส้นเป้าด้านหลังนะคะที่เป็นช่วงขอบเอว ให้เราพับเข้ามาที่หนึ่งเซนติเมตรนะคะประมาณนะประมาณหนึ่งเซนติเมตรเนาะทีนี้ก็เอายางยืดนะคะวาง อ่า นะในกรณีที่เราเป็นมือใหม่มากๆนะจ๊ะพับหนึ่งเซนติเมตรแล้ววางยางยืดนะคะให้อยู่ต่ำกว่านะคะนิดนึงประมาณหนึ่งกระเบียดนะคะ เสร็จแล้วก็พับพับ จับพับแบบนี้ก็ได้นะจ๊ะ ทีนี้เราก็เอามาเย็บกันเลย เย็บย้ำนิดหนึ่ง ตัวนี้นะคะ ถ้าใครไม่ถนัดสามารถใช้ตีนผีที่มันมีข้างเดียวได้นะจ๊ะ ตีนผีที่มีข้างเดียวมันจะบังคับเรา เดี๋ยวพี่อารีหาให้ดูก่อนนะ อ่า หาตีนผีนะคะ ตีนผี ตีนผี ตีนผีแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่า อ่า ตัวนี้มันจะกั้นยางยืดนะคะ ไม่ให้ อ่า ตัว ตัวเข็มตัวด้ายนะคะ มันไปปักโดนยางยืดนะคะ ถ้าตีนผีแบบนี้แต่ถ้าเราขี้เกียจเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ตัวนี้มันก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่มันต้องฝึกนะคะ ฝึกนิดนึงนะจ๊ะ มือใหม่ฝึกนิดนึง พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ พยายามดันยางยืดให้มันชิดนะคะ ชิดด้านบน เสร็จแล้วเราก็ เย็บเลยจ้ะ พอมาถึงตำแหน่งนะคะ จุดเริ่มต้นก็ให้เราย้ำ เสร็จเรียบร้อยกับการใส่ยางยืดนะจ๊ะ แล้วก็เราก็จะจัดระเบียบนะคะ ดึงดึงจัดระเบียบแบบนี้ ถ้าใครอยากได้ขอบเล็กขอบใหญ่ก็นะคะ ตามใจชอบเลยนะคะ ถ้าชอบ ปลายขาใหญ่ๆ ไม่ใช่ ถ้าชอบขอบมันหนาๆนะคะ เราก็เผื่อ เผื่อเย็บไว้สักสองนิ้วก็ได้นะจ๊ะ ใครที่เป็นมือใหม่จะนำไปรีดก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าการนำไปรีดพี่อารีคิดว่ามันมันเสียเวลา และก็ ถ้ามันเป็นผ้าที่มันไม่ลื่นมากนะคะ เย็บแบบนี้น่าจะง่ายกว่านะ แล้วค่อยไปรีดก็ได้ แต่ถ้าผ้าไหนที่มันลื่นๆหรือแบบ พับยากก็ไปรีดก็ได้ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ กางเกงกันเลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยจ้ะพับ เสร็จเรียบร้อยนะคะ กับกางเกงขาสั้นที่เราเย็บมาเมื่อกี้นะจ๊ะอ่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไม่ยากเลย แต่สำหรับมือใหม่อาจจะยากเนาะสำหรับมือใหม่อาจจะยากก็ฝึกฝึกนะคะ ฝึกฝนบ่อยๆ เดี๋ยวเราจะง่ายเองนะคะ กางเกงตัวนี้แบบง่ายที่สุดแล้วนะคะ เดี๋ยวรอบนะคะ รอบต่อไปคลิปต่อไปพี่อารีจะพามาเย็บอะไรนะคะ ต้องรอติดตามชมนะจ๊ะ คลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายทุกคน